ครับ เราก็จะเริ่มด้วยการใส่ปุ๋ยเข้าไป แล้วก็เอาดินที่แช่ไว้นะครับ มาใส่ โปะเข้าไป บีให้เป็นพื้น ให้ทั่วๆครับ นี่เราจะใช้ดินเหนียวที่เป็นก้อนๆนะครับ ที่ซื้อมาเอามาใส่ แล้วก็จะเอาบางส่วนที่เป็น ดินปลวก ที่แช่ไว้แล้วเหมือนกัน เอามาใส่ร่วมๆไปด้วย ให้รากเดินดีครับ แล้วเราก็จะเอาต้นที่เราเตรียมไว้ ดูจากปลายนะครับ ตรงนี้ เราจะไว้ตรงประมาณตรงกลางกระถาง แล้วก็ดูตรงยอดนะครับ ให้มันพุ่งออก อย่าเอาดินไปโปะตรงหน้า ให้โปะแค่ช่วงนี้พอ ปึ๊บ แล้วก็เอาดินเหนียว มาปิด ไม่ให้เขาลอยขึ้นมาครับ ไม่ต้องกดแรงมาก แค่โปะๆเอาไว้กันเขาลอยเฉยๆ สักประมาณ สิบห้า วันถึงหนึ่งเดือน เดี๋ยวเขาก็ จะมีรากขาวๆรากอ่อน ใช้ดินแล้ว พอสมควรแล้ว เท่านี้เราก็เอาไปลงอ่างของเราได้แล้วครับ